วัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมนะวันนี้ก็พบเจอกับกันทชัยอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะคันธชัยก็ มาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผมนะกับเมนูลวกจิ้มนะครับผมที่อยู่ใน ถาดนี้นะครับผมนะเป็นเมนูลวกจิ้มนะครับผมนะเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งสามารถทำได้ทุกท่านนะครับผมนะเมนูนี้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมามาทานกับผักนะครับผมนะผักหอมนะ ผักชีใบเลื่อยหอมบัวนะครับผมนะแล้วก็มีผักบุ้งมานิดหน่อยนะครับผมกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบธรรมดานะครับผมนะไม่ใช่น้ำจิ้มแบบขี้เพี้ยนะครับผมนะเป็นน้ำจิ้มธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรดี <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมนะลวกแบบ นุ่มๆนะครับผมนะไม่ได้ลวกแบบจนแข็งนะครับผมมันจะจะไม่อร่อยนะครับผม ผมลวกแบบ นุ่มๆนะครับผมนะเอาตั้งน้ำร้อนเดือดๆนะครับผมแล้วก็ นำหมูของเราลงไปนะครับผมนะไม่นานนะครับผมนะ ประมาณสามสิบวินะครับผมหมูของเราก็จะนุ่มแบบนี้นะครับผม หั่นพอดีคำนะครับผมนะหั่นพอดีคำนะครับผม อืม อร่อยครับผม หมูของเรานุ่มมากนะครับผมนะ หมูนุ่มกำลังดีนะครับผม อืม อร่อยมากครับ เอาครับผม สำหรับ เมนูในวันนี้นะครับผมหน้าที่คันธชัยนะครับผมที่คันธชัยได้เอามา ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเป็นเมนูลวกจิ้มนะครับผม เป็นเมนูง่ายๆนะครับผมนะทานง่ายๆนะครับผมนะ แค่เอาน้ำหมูของเราลงไปลวกนะครับผมกับน้ำร้อนนะครับผมนะใส่ตะไคร้และใบมะกรูดนะครับผมเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของเขานะครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอานำน้ำจิ้มของเรานะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรแบบขมๆนะที่ว่าเป็นดี ดีนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเอ่อเป็นขี้เพี้ยนะครับผมนะน้ำจิ้มแบบนั้นก็จะเข้ากันมากเลยทีเดียวนะครับผม แต่น้ำจิ้มของผมในวันนี้นะครับผม เป็นน้ำจิ้มที่แบบ ธรรมดานะครับผมนะไม่ได้ใส่ขี้เพี้ยหรือว่าเป็นดีนั่นเองนะครับผมนะน้ำจิ้มก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับผม ก็อร่อยเป็นอีกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ส่วนยังไงวันนี้นะครับผมคันธชัยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ให้เกียรติ และ เข้ามาติดตามนะครับผมนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะทุกกำลังใจนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะตั้งแต่ คลิปแรกๆของผมเลยนะครับผมนะขอขอบคุณทุกสถานที่นะครับผมที่สามารถรับชมได้นะครับผมไม่ว่าจะอยู่ในประเทศก็ดีนะครับผมไม่หรือไม่ ที่อยู่ในต่างประเทศก็ดีนะครับผมนะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะ การที่ผมได้เข้ามาทำช่องในนี้ในช่อง ในช่องนี้นะครับผมนะผมก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะนะครับผมในเวลาที่ผมมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไรผมก็สามารถปรึกษาเพื่อนนะครับผมนะก็เพื่อนๆถึงแม้ว่าไม่รู้จักกันเลยนะครับผมก็ นำเสนอความคิด ที่จะช่วยผมแก้ปัญหาต่างๆนานาที่ผมพบเจอนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมนะ คันธชัยเองก็ ขอฝากตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็คลิปต่อๆไปของคันธชัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอล่ำลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ